เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายนิดนึงเนาะ
ฮะถ่าย105กับ111
ครับครับ
พี่กบมาสองต้นนะพี่กบครับ
เดี๋ยวลองดูนะครับ
ครับอ๋อสองต้นตอนนี้ร้อยเท่าไหร่ 111กับ100
111ครับเนี่ย 105ครับ
105ฮะ
อ๋อกับ105 สองต้น
น่าจะเป็นพวงมณีนะเดี๋ยวเราขออนุญาตนะครับ
อ๋อครับครับ ครับ
ลองดูครับลองดูผมก็ อยากให้มันฟื้นนะเนาะ
อืม คุณโรจน์ใช้ตอนนี้ใช้ตัวทางดินนะฮะ
ที่โลก
ครับทางดินฮะ
ทดลองใช้
อ๋อ
ปุ๋ยเมื่อวานนะครับสองต้นต้น111 กับ 105
ตอนนี้เพื่อนๆครับก็อยู่ที่แปลงของเฮียพิทูลอยู่ที่หาดใหญ่จันดีตรงนี้ก็เลยสำนักทองเนาะ ครับ
เดี๋ยวถ่ายดูต้นนะ
เนี่ยฮะตอนนี้สภาพเป็นแบบนี้เดี๋ยวผมขอทำคลิปให้ดูนะ นี่ก็มาเจอพี่สุชาติใช่ไหมครับ
ครับครับ
พี่ชาติมา ครับ เดี๋ยวคุณโรจน์ตอนนี้กำลังเอาทางดินนะครับ ปรับสภาพพื้นแต่ตอนนี้ไม่ทราบว่าได้ฉีดอะไรให้ฉีดยาบ้างยัง
มีฉีดแล้วครับฉีดยาฆ่าหญ้าแล้ว
ฉีดยาฆ่าหญ้าใช่ไหมฮะ
เดี๋ยวรบกวนฉีดขยะนิดต้นนะ
ได้ครับได้ครับ
ถ้าเท่ากับ101 111กับ105นะพี่ชาตินะ
ใช่ครับใช่ครับสองต้นครับ
อืมครับ
นี่
ผมไม่ผม
อันนี้จะทดสอบกับแปลงนี้นะฮะ
ใบไม่ค่อยดีเท่าไหร่
เป็นไง
กับต้นนี้ด้วยนะครับ115
ครับ ลองดูครับลองดูผมก็ไม่แน่ใจฮะ
ครับครับได้ครับ ครับครับ อันนี้ฉีดแล้วครับ
อ๋อฉีดยาไปแล้วเนาะ
ฉีดยาแล้วแต่เพิ่งโดนครับโดนเมื่อวานซืนนะครับ
โอ้ครับ
อืม
เนี่ยสภาพอย่างนี้ครับพี่กบลองดูนะ
ครับ
มันจะฟื้นไหม
ครับ
อันนี้ปุ๋ยที่เราทำเองฮะ
ครับ คือเป็นตัวอินทรีย์วัตถุ เขาเรียกว่าใช้ทางดิน
ฮะอินทรีย์วัตถุปรับปรุงดินนะ เพิ่มคุณภาพปรับปรุงดินถ้าลองดู
อ๋อ ครับคุณโรจน์อย่างสภาพทุเรียนตอนนี้เป็นลักษณะแบบนี้ดูแล้วจะแก้ต้องยังไงบ้างครับดูโดยสายตาแล้วครับ
มันจะต้อง คือเอ้พี่ชายครับรดน้ำไปหลายวันยังครับ
อ๋อ2 วันลดทีครับ
อ๋อเนาะ
สองวันสองวันวันนี้ก็จะลดครับวันนี้ต้องลด
รด พรุ่งนี้เนาะ
ครับวันนี้เย็นนี้ครับ
ครับพี่ชาติรดน้ำได้เลย ครับ ต้องฉีดตัวอาหารพืชกับจุลธาตุแบบเข้มข้นเลยครับเนี่ยอย่างน้อยๆ7
อืม
วันครั้งสัก2 รอบครับฮะ
7วันครั้ง
แล้วก็หว่านทางดินไปแล้วเนาะพี่ชาติเนาะ
ครับครับ
ครับ
7 วันครั้ง
ครับ 7 วันครั้งนะฮะถึงดีแล้วก็
อ๋อ
ต้องหว่านวัสดุปรับปรุงดินนะครับจะช่วยได้เยอะเลยฮะ
อืม
ครับตอนนี้ก็คือมาทดลองใช้กับแปลงนี้นะฮะกับสองต้นนี้
ลองดูว่า ฮะ เนี่ยสภาพต้นนี้เลยฮะพี่ถ่าย105กับ111ฮะลองดู
ครับ
เดี๋ยวมาอีกครั้งฮะ
ครับ
นี่เรามารอบสอง
ลองดูว่ามันจะเป็นไงนะมีป้ายชัดเจนเงี้ย
ครับ
ใช่ครับ
ต้นงามๆก็มีนะแต่เราไม่ใส่อย่างนี้แหละฮะ
ครับ อ๋อ
มันได้ผลก็ได้ผลนะไม่ได้ผลก็ได้รู้
คือ คือต้นนี้สภาพก็อย่างที่เห็นเนี่ยครับเพื่อนๆครับนี่คือใบครับใบก็ประมาณนี้นะทุเรียนนี้ก็อยู่ที่ประมาณสัก2 ปีได้ไหมฮะ
ถึง3 ปี
2 ปี3 ปีเนาะ
ปีได้ครับ3 ปีกว่า
อ๋อเดี๋ยวผมขอเก็บข้อมูลเบื้องต้นเนาะเพื่อนๆครับ
ก็โควิด 11 กุมภา
ดีนะเลย14 กุมภาพันธ์ไปแล้วพี่
คุณโรจน์ครับในส่วนของที่ดินแปลงนี้สวนแปลงนี้ก็คือจะมีการฉีดยาฆ่าหญ้าตามที่คุณโรจน์แนะนำใช่ไหมฮะ
ใช่ครับให้รากให้เปิดรากหน่อยครับ
เขาฉีดไปแล้วใช่ไหมฮะพี่
ฉีดแล้วฉีดแล้วฮะ
ฉีดแล้วครับฉีดแล้วครับ
อ๋อฉีดได้กี่วันครับ
ฉีดได้ก็ฉีดไประยะอันนี้มาอาทิตย์หนึ่ง
น่าจะประมาณอาทิตย์กว่า อาทิตย์หนึ่งครับดูจากสีหญ้าอาทิตย์หนึ่ง
อ๋อประมาณอาทิตย์หนึ่ง
ครับครับ
ครับ
อ๋อแต่นู้นพี่ชาติก็ฉีดแล้วเนาะ
แล้ว
ฉีดใหม่ครับครับ
ครับ
ครับ
เนี่ยเพื่อนๆดูนะสภาพใบประมาณนี้เนาะ
อืม ครับ
เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูเคสนี้นะครับเนี่ยสภาพอันเนี้ยวันนี้วันที่23 พฤศจิกายนเนาะใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับอากาศแห้งนะโอกาสจะฟื้นยากแต่เดี๋ยวจะให้ดูฮะ ว่าฟื้นไหมครับ
อืม อืม
ตีน้ำ2 วันครั้งเนาะ
สองวัน
ครับแต่สองต้นเนี้ยอาการหนักฮะเดี๋ยวจะดูว่าฟื้นไหมฮะ
อ๋อ
เดี๋ยวลองมาให้เสียดูครับว่ามันได้ไหมฮะ
ครับ
ไปไหมครับคุณ
จริงๆลดน้ำได้เลยนะครับ
รดได้เลยนะพอหลังจากหว่านปุ๋ยก็รดน้ำได้เลย
ครับ อ๋อแต่อันนี้ผมเคสนะถึงวันนี้ถ้าพี่ชาครับตามรอบเดิมที่พี่ชาเคยลดก็ได้ผมหว่านให้เฉยๆ
ครับ อ๋อได้ประมาณ 2 วันครับครับ
ฮะเอาตามรอบเดิมเดี๋ยวจะผิดเพี้ยนนะ
ครับครับ
เอ๊ะลดกี่นาทีครับพี่ชาครับ
ก็จะดูถ้าไม่โดนฝนก็จะประมาณ15 นาทีถึง 20
เอ๊ะ พี่ชาติลดตีน้ำ
มากไปไหม ครับ
ผมว่าครึ่งชั่วโมงเลยครับพี่ชาติ
นะ
ครึ่งชั่วโมงถ้าน้อยไปครับน้อยไป
ไม่อ๋อไม่ต้องห่วงเก็บกับเรื่องจะทำดอก
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงครับอัดเลยครับพี่ชาติอัดเลยเพราะสภาพมันค่อนข้าง
ไม่เป็นไร อ๋อครับครับ อ๋อ
ได้ดอกก็เอาพี่ไม่ได้ดอกเอาต้นสมบูรณ์ก่อนพี่ชาติครับนะ
อ๋อครับครับอืม
เพราะ
อ๋อ
กิ่งมันเล็กนะพี่ชาตินะเนี่ยพี่ชาติครับดูต้นเนี้ยคือต้นมันใหญ่จริงนะพี่ชาติแต่กิ่งมันเล็กนะเราให้อ้วนก่อนฮะให้อ้วนก่อน
ครับ ครับอ๋อได้ฮะ อ๋อครับครับ
เดี๋ยวผม
อ๋อตีได้ครึ่งชั่วโมงเลยนะครับ
ครับพี่ชาติตีครึ่งชั่วโมงเลยครับ
ครับครับ จะ2 วันที
วัน เว้น2วันนะพี่ชาตินะ
วันด้วยเอา2 วันก็เท่ากับ3 วันลดที
ครับพี่ชาติครับ ปกติแล้วพี่ชาติเคยลด20 นาทีเนาะ
ครับครับประมาณนี้ครับ
ตีครึ่งชั่วโมงก็ได้40 นาทีก็ได้ครับพี่ชาติ
อืม อ๋ออ๋อครับครับ
มันเหมือนน้ำจะยังไม่พอครับพี่ชาติครับ
อืม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับได้อยู่
เพราะตรงนี้มันที่มันลาดเทมันไม่ขังอยู่แล้ว
ครับ ไม่ขังแล้วนะพี่นะฮะ
<laughs> ครับ
อัดเลยครับพี่ เพราะสภาพใบผมอยากให้มันฟื้นหน่อยพี่ชาติครับให้ใบอ่อนมันออกด้วยฮะ
อ๋อ
ครับ แต่ฉีดถ้าได้ดอกก็ดีครับไม่ได้ดอกก็ไม่เป็นไรฮะ
อืม
ดอกมันได้อยู่แล้วฮะแต่ผมอยากให้มัน
ครับครับ
อัดไปเลยครับพี่ชาติครับ มีได้ดอกก็ต้องมีมั่งฮะต้องมีมั่งฮะ
อืม
ไม่เป็นไรครับ เนี่ยพี่ชาติครับกิ่งไม่ขยายพี่ชาติมันจะเลี่ยมมันจะเลี่ยมนะฮะ
อืม
อ๋อคุณรถนี่แบบนี้เรื่องกิ่งใช่ไหมฮะแบบนี้
มันต้องขยาย ครับมันจะเลี่ยมไม่ขยายไม่อวบนะ
มันจะเลี่ยม
ครับ
อืม
แต่มีดอกมีอยู่แล้วครับมีดอกมีอยู่แล้ว
มันไม่ขยายหมายความว่าทั้งต้นทั้งกิ่งเลยฮะไม่มีการขยายเลย
ฮะยังไม่มีการขยายจะไม่เป็นสีชมพูไม่แดงนะ
ครับเนี่ย
ครับ แต่เดี๋ยวก็ดีครับเดี๋ยวก็ดี
ครับ
อ๋อปกติรถที่ขาดรถ
มีคนลดนะครับประมาณเนี้ยถ้าไม่
15
ช่วงนี้ฝนเริ่มทิ้งช่วงก็อยู่ประมาณ2 วันหรือ3 วันลดทีหนึ่งแต่เมื่อวานซืนนี่โดนฝน
ครับพี่ชายกำลัง 2 วันเนาะ
เมื่อวานซืนโดนฝนเขาวันนี้เมื่อวานเขาจะเว้น
อ๋อ ครับพี่ได้ครับได้งั้นพี่
น่าจะพรุ่งนี้อะครับเดี๋ยวรถถ้าไม่ตก
ตีน้ำครึ่งชั่วโมงถ้าเคยลดสมมติลดอยู่เท่าไหร่ให้เพิ่มอีก
ครับ 10 นาที
อย่างน้อยอีก 15 นาทีครับพี่ชายครับให้เพิ่มอีก
อ๋อได้ครับ
เนี่ยพี่ชาติครับกิ่งมันค่อนข้างแห้งเนาะความสมบูรณ์ไม่พอเอาไว้ลูกเอาไว้ได้ไม่มาก
อืม
แต่ไงเดี๋ยวปีหน้าดีกว่า
บางต้นมียอดเหมือนว่าเป็นก้านไม้กวาดก้านธูปอยู่ฝั่งนู้น
อ๋อ
ข้างบนครับครับ
อันนี้มันไอเนี่ยมันเป็นไอเพี้ยจักจั่นลงครับพี่กบครับ
ครับเนี่ยในแปลงเนี้ย
ครับ
ต้นนู้นต้นนู้น
ครับครับ
อย่างต้นนู้นนะ
โอ้
ครับ
ครับครับ
อ๋อครับครับ
ครับพี่ชาติใช่ครับ เดี๋ยวพี่ชาติอันนี้ผมลองเทสดูก่อนนะพี่นะถ้ามันโอเคถ้ามันฟื้นเดี๋ยวผมเอาปุ๋ยมาให้
โอ้ได้ครับได้ ครับครับ
ถ้าไม่ฟื้นก็ไม่ต้องใช้มันเปลืองลองดูก่อนแต่โยนสูตร15
<laughs>
5 20ไปแล้วเนาะ
ครับครับ
ส่วนของอาหารพืชคุณโรจน์ครับในส่วนตรงนี้ต้องพ่นทุก7วันใช่ไหมฮะ
อืม
ขอสองรอบ7 วันครั้ง7 วันสองรอบอะครับ
7วันสองรอบ
ครับสองรอบ
ต้องใช้อาหารพืชกับจุลธาตุด้วยกันเลย
จุลธาตุ ต้องด้วยกันเลยครับเนี่ยฮะ
อ๋อ
ครับเพราะต้องการผมต้องการเอาใบชุดใหม่อะเอาใบชุดใหม่
ครับ
ที่ให้พี่ชาติเร่งน้ำคือผมต้องการใบชุดใหม่ครับพี่ชาติ
โอ้ทำไปก็ด้วยครับครับ
ถ้าทำใบด้วยเพราะว่าพี่ชาติครับโรงครัวมันเสียเยอะครับพี่ชาติเนี่ยโรงครัวเสียเยอะ
โอ้
ทีนี้ว่าพี่ชาติคือใบพี่ชาติดูนะมันเหมือนเราจะได้ใบชุดเดียวครับพี่ชาติครับเนี่ยอาการเนี้ยเขาเรียกอาการใบชุดเดียวพี่ชาติดูนะเนี่ย
ครับ
พี่ชาติดูนะใบจริงๆก็ต้องอย่างนี้นะพี่ชาติเนาะ
ครับ
แล้วพี่ชาติดูด้านบนครับมันจะทิ้งเนี่ย
อืมอืมอืม
พี่ชาติดูนี่เป็นเกณฑ์นะพี่ชาตินะ
ครับครับ
แล้วเดี๋ยวพี่ชาติดูกิ่งนี้ พี่ชาติเห็นไหมครับว่าใบมันทิ้งเยอะพี่ชาติดูครับใบมันทิ้งเยอะเนี่ยครับพี่ชาติครับ
อืม หลวม
กิ่งนี้ครับพี่เนี่ย
อืมใบมัน
ครับครับครับ
ถึงเอาไว้
น้อย
ใบมันหลวม
ลูกก็ต้นโทรมครับพี่ชาตินะ
น้อยมาก
ครับครับ
ใบน้อยมาก
ก็เลยว่าอยากจะให้พี่ชาติเร่งน้ำแล้วก็ดึงใบชุดใหม่นะเอาตัว แค่นั้นฮะ15 15 5 20ทางดินเนาะแล้วทางใบกับจุลธาตุอาหารพืชครับแค่นั้นพอ7 วันครั้ง2 รอบครับพี่ชาติ ตีน้ำเพิ่มเวลา ก็จะดีแล้วครับก็จะดีแล้ว
อืม
จะดีแล้ว
ถ้าหญ้ามันตายสนิทเนี่ยมันก็จะเริ่มกระตุ้นใบอ่อนขึ้นมาได้อีกทางหนึ่ง
หลักการคือพอหญ้ายุบใช่ไหมพี่ชาติเดี๋ยวใบรากจะออกเองพอรากออกใบอ่อนก็ออกครับพี่ชาติครับ
อืม อืม อ๋อเพราะนั้น เพื่อนๆติดตามนะฮะเดี๋ยวแปลงนี้ถ้าหญ้ามันตายแล้วก็อีกสักพักหนึ่งเราจะเห็นใบอ่อนของต้นนี้จะออกมาซึ่งผมดูนะ
ครับ
น่าจะใบอ่อนเนี่ยออกยากมากเลยที่ผ่านมา
ออกยากครับมันแห้งแล้วคือ ที่ผมบอกว่าวันนี้วันที่23พฤศจิกาโอกาสที่จะได้ใบอ่อนค่อนข้างยากเพราะอากาศมันแห้งครับอากาศแห้งจากนี้ไปจะแห้งแล้วร้อนแล้วแห้งนะโอกาสจะออกยาก
อ๋อการแห้งด้วย ครับ
แต่ก็ต้องทำให้ออกครับเพราะว่าเดี๋ยวจะโทรมมันใหญ่ฮะเดี๋ยวของเสียก็จะโทรมใหญ่
ครับ ถ้างั้นเราต้องเพิ่มระยะเวลาในการ
ให้น้ำ
ให้น้ำ
ใช่ครับใช่ครับ
เพื่อกันไม่ให้มันแห้งจัด
รักษาความชื้นครับ แต่หญ้าตายแล้วไว้เงี้ยนะพี่ชาตินะไว้เงี้ยครับพี่นะ
ครับครับอ๋อครับครับ
ขอให้มันยุบพอยุบปุ๊บรากเดี๋ยวรากทุเรียนจะสวนเลยพี่
อ๋อ
เหมือนช่วงแรกน้ำรากมันจะอ้วนเหมือนกำมือเราพี่ชาตินะแต่พอมันตายปุ๊บมันจะเหี่ยวลง
ครับครับ ครับ
มันมีโพรงอากาศในดินก็เดี๋ยวจะออกไปอ่อนง่าย
อืม
ถ้าสมมุติว่าเราเร่งน้ำอย่างเดียวใส่ปุ๋ยอะโอกาสจะออกยากอยู่ครับเดือนนี้
อืม
อ๋อ
มันแห้ง
อืม
ลมตีอย่างเดียวก็จะแทบจะผิวแล้วยังแห้งเลยพี่ชาติครับ
แห้งแล้วอืมครับ
คายน้ำหนึ่งนะมันไอ
อืม
ตัวของใบทุเรียนเนี่ยคายน้ำพี่คายน้ำเยอะโอกาสที่จะเหลือเฟือในการแตกใบอ่อนยากครับพี่ ถึงเพิ่มน้ำก็ไม่ใช่ว่าจะแตกถ้าเราไม่ฉีดยาฆ่าหญ้านะพี่นะ
อืม
ใช่ใช่เปิด
ฮะ
อ๋อ
มันยากอยู่ครับพี่ แต่ไม่เป็นไรพี่ได้อยู่ฮะได้อยู่
อืมโอเคนะฮะวันนี้ก็คลิปสั้นๆเพียงเท่านี้ครับกับทุเรียนนะฮะ
ครับ ครับ ครับ
ต้นที่111กับ105
ดูนะทรงต้นจะนั่นกว่าเขาเดี๋ยวดูจะฟื้นไหม
นะ นะฮะสองต้นนี้นะครับ
ครับครับ
เดี๋ยวมาดูนะฮะว่าจะฟื้นแค่ไหนอย่างไร
ครับ สมมุติว่าลมนะฮะปกตินะไม่มีลมเนาะไม่มีลมอากาศไม่แห้ง
ไม่ค่อยมีใช่ใช่
ผิวทำอาหารถ้าไม่ใส่เสื้อแขนยาวยังแห้งเลย
ให้
ตอนนี้เฉพาะลมกับตีให้ใบมันคายน้ำมันคายเยอะกว่าปกติ
อืม
ครับครับครับ
เพราะฉะนั้นท่านมหาต้องให้น้ำเพิ่ม
อ่ะ
ปกติ20นาทีพอท่านมหาต้องให้อาจจะ 40เพราะว่าหนึ่งเผื่อใบอ่อนให้ออก
40นะ คือครึ่งหนึ่ง ได้ครับได้
แล้วก็ ไอ้ตัวนี้สภาพใบเนาะมันอาจจะได้ดอกมั่งอะไรบ้างครับแต่ว่ายังไงต้นดีขึ้นแน่นอน
ครับครับครับ
เนาะ เพราะเวลาเราให้น้ำเพิ่มแล้วก็ปุ๋ยทางดินใส่ไปแล้ว
ได้ครับได้
นะ แล้วทางใบผมขอฉีดสัก2งวด7วันครั้ง7วันครั้งนะครับแล้วต่อไปก็ ท่านมหาไม่ต้องเป๊ะนะ7วันก็ได้10วันก็ได้แต่อย่าเกิน15วันต้องซ้ำครั้งที่2 สัก2ครั้งติดเนี่ยแล้วเดี๋ยวจะดีแล้ว
อ๋อ
อืม
ครับเดี๋ยวจะดีครับ
ฉีดจุลธาตุเพิ่มนะ
ครับจุลธาตุอาหารพืชครับ
ครับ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 เพิ่มครับ
สอง
เดี๋ยวบันทึก
ผมครับ
ตัวเลยครับ
ให้ผมด้วย
ครับ แล้วเดี๋ยวผม
ให้น้ำ ขึ้น
ท่านมาครับผมทำไว้111กับ105ครับถ้า
ครับ
ทำไว้นะ
ผมใส่ปุ๋ยนะถ้า2ต้นนี้ฟื้นท่านมาหาดูนะมันค่อนข้างแย่หมดเลยมันจะเหลืองของเขาท่านหมายเห็นไหมอันนี้ยังดำบ้างนะ
อืม ครับครับ
ถ้า2ต้นนี้ฟื้นเดี๋ยวต้องลุยทั้งแปลงเลยครับ
ต้น111กับ105 โอเคใส่ปุ๋ยไว้ได้นะ
105ครับใช่ครับสองต้น ครับ
อืม
อันนี้ดูลมนะครับมันกิน
เนี่ยปุ๋ยอันนี้ปุ๋ยทางดินนะครับใช่ไหม
อันนี้เป็นปุ๋ย คือสูตรที่เราใช้นะ
เออเออ อ๋อครับครับไม่เป็นไร
ฮะแล้วถ้าเกิดมันดีแล้วเดี๋ยวผมค่อยว่ากัน
จะได้รู้ชื่อไม่เป็นไรแต่ทางนี้เขาจะทราบอยู่แล้วครับ
ครับ ครับครับ
จัด
แต่หญ้าตายแล้วไว้เงี้ยนะพี่ชาตินะไว้เงี้ยนะพี่ฮะ
ครับครับอ๋อครับครับ
ขอให้มันยุบพอยุบปุ๊บรากเดี๋ยวรากทุเรียนจะสวนเลยพี่
อ๋อ
มันเหมือนช่วงแรกนะรากมันจะอ้วนเหมือนกับมือเราพี่ชาตินะแต่พอมันตายปุ๊บมันเหี่ยวลง
ครับครับ ครับ
มันมีโพรงอากาศในดินก็เดี๋ยวจะออกไปอ่อนง่าย
อืม
ถ้าสมมุติว่าเราเร่งน้ำอย่างเดียวใส่ปุ๋ยอะโอกาสจะออกยากอยู่ครับเดือนนี้
อืม
อ๋อครับครับ
แห้ง
อืม
ลมตีอย่างเดียวก็จะแทบจะผิวแล้วยังแห้งเลยพี่ชาติครับ
แห้งแล้วอืมครับ
คายน้ำหนึ่งนะมันไอ
อืม
ตัวของใบทุเรียนเนี่ยคายน้ำพี่คายน้ำเยอะโอกาสที่จะเหลือเฟือในการแตกใบอ่อนยากครับพี่ ถึงเพิ่มน้ำก็ไม่ใช่ว่าจะแตกถ้าเราไม่ฉีดยาฆ่าหญ้านะพี่นะ
อืม
ใช่เปิด
อ๋อ
ยากอยู่ครับพี่ แต่ไม่เป็นไรพี่ได้อยู่ฮะได้อยู่
อืมโอเคนะฮะวันนี้ก็คลิปสั้นๆเพียงเท่านี้ครับกับทุเรียนนะฮะ
ครับ ครับ ครับ
ต้นที่111กับ105
ดูนะทรงต้นจะนั่นกว่าเขาเดี๋ยวดูจะฟื้นไหม
นะ นะฮะสองต้นนี้นะครับ
ครับครับ
เดี๋ยวมาดูนะฮะว่าจะฟื้นแค่ไหนอย่างไร
ครับ
ก็ขอบคุณคุณโรจน์มากๆครับขอบคุณพี่ชาติมากๆเลยนะฮะ
ครับ ครับสวัสดีครับทุกท่านครับ
ครับฝากขอบคุณนะฮะพี่พิทูลด้วยนะฮะที่ให้โอกาสพวกเราได้มาทำคลิปในวันนี้ครับ
โอ้ผิวสวยแล้วครับพี่ชาติ
ขอบคุณที่แนะนำมาครับ
ครับครับพี่ยังไงเดี๋ยวผมจะหาเวลามาดูครับครับพี่ชายครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ครับ
ครับ
จะหาเวลาดู